เติมคิวให้ทีมงานได้ทำงาน เป็นปกตินะครับ ก็คิดว่าเฮามีพลังทั้งบัตรกลุ่มปิดนะพี่น้องสนับสนุนกันมาตลอดนะก็คิดว่าสิได้ทุนจากหม่องนี้มาโปะ เมื่อคืนนี้ก็ใส่ได้อยู่ครับอยู่สุวรรณภูมิก็เก็บบัตรได้ 200,000 บาทนะก็ขาดทุนบ่หลายค่าใช้จ่ายวงมันอยู่ประมาณ 230,000 240,000 นี่แหละครับ ก็แต่ว่าไปเจ็บโตมืออยู่จักราช <laughs> ได้เงิน 70,000 เมื่ออยู่ ศรีขอรภูมิได้เงิน 90,000 ก็ขาดทุนมือละแสนกว่าบาท แต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า EP รอบที่แล้วก็ได้ 3,000 คนอยู่ ผมกำลังเลื่อนเบิ่ง อันนี้คือรายชื่อคนที่เพิ่นซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะหากแพงแล้วซื้อเด้อ ยันซื้อตั๋วแล้วเด้อยันพอเช็คซื้อคุณครูครูห้ามพลาดเลยนะครับ ซุปเปอร์ VIP นี่จะพลาดได้ไง <laughs> บางคนก็พี่ๆแม่ๆบางท่านก็รัก สนับสนุนเมตตา เขามาสื่อโดยบางครั้งก็ไม่แสดงตัวนะครับ แต่แสดงตัวก็ดีครับไม่แสดงตัวก็ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับเราเช่นเดียวกันนะฮะ พรุ่งนี้ ใจเกินร้อยที่นากลางวันที่22บอเมนบอกครับพรุ่งนี้อยู่อำเภอบ้านดุงนะครับ พรุ่งนี้อยู่อำเภอบ้านดุงครับ22อยู่งานงิ้วนากลางครับผม เดี๋ยวผมดูคิวอีกครั้งหนึ่งครับ วันที่22ครับอยู่งานงิ้วนากลางครับวันที่22 21มื้ออื่นนี่อยู่ตลาดคลองถมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็23อำเภอ บ้านสะไครใต้อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายครับ24ครับบ้านหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอันนี้ บ้านกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีอันนี้งานเบิงฟรีอยู่ในเมืองอุดรวันที่24นะครับ25ก็ไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็เข้าออนทั่วกรุงเทพ เอาไปเอามากับสิ้นเดือนละเจอแม่บ่เจอครับแม่ สมพาน
ด้านนอกสังกะสีก่อนนะครับพี่น้องออกไปซื้อบัตรซะก่อนซื้อบัตรแล้วจะเข้าสู่สถานลาเพื่อนคำขึ้นมือนี้นะครับ
พิธีกรแล้วก็เว้าได้แต่ค่ำคืนมื้อนี้ค่ำคืนมื้อนี้
น้องเนาะนะครับรบกวนพ่อที่แม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับที่อยู่ในบริเวณงานนะครับ
กดลิงก์ที่ปักหมุดครับด้านล่างครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลย เหมาทุกเดือนค่ะคนเหมาก็เข้าไปรอใน EP 6เลยนะครับใครที่ยังไม่เหมาก็122 บาท ผมใส่เวลาให้เกิดประโยชน์เดี๋ยวคุณแอนกาสิมาหอดเด็กอยู่คิดว่า มาแล้วก็สิมาเล่นกันแต่งหน้า ผมบ่ยากครับผมแต่งเองเลย
ยาหมองน้ำเชียงเพริว
สองมือนั้นที่ฝนบ่หลายต่อไปมันมาจ้ะ
มี เนื้อ
แม่นครับมือนั้นมันฝนตกมือที่อยู่ไอ้จักราชนะครับแล้วก็อยู่ศรีขอรภูมิฝนตกอีหลีแล้วก็ตกช่วงเวลาที่คนตัดสินใจนะครับช่วง6 โมงแลงทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มจังซี่ไหมครับมันตกอ่ะ มันตกลัดทางคนไหมครับคันแม่นผมผมกับบ่มาเด้ คันแม่นผมผมกับบ่มาเด้คันมือฝนตกแต่อากาศวันนี้อากาศดีครับไม่หนาวเมื่อวานนี้หนาวอยู่ สุวรรณภูมิครับ ตอนแรกอยู่สุวรรณภูมิตอนชั่วโมงแรกนะครับเริ่มแสดง2 ทุ่มเนาะ
พริกเล็กนะครับ
กะ บ่มีคนเด้ คนบ่ถึง100คนนะครับคนมาดึกๆมื้อคืนก็ได้คนประมาณ 1,700 1,600 1,700ไปเก็บบัตร140เมื่อวานนี้อยู่สุวรรณภูมิก็ได้เงิน200,000กว่าบาทครับใส่ได้
ก็ดีแล้วก็
ไม่เจ็บตัวมาก
พาวเวอร์เซลผู้ใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามที่ด้านหลังเวทีของน้องใจเกินร้อยได้นะ
กำลังเดินทางมาจ้ามาได้ครับ
เพจของน้อง
เพชรพลอยกับมาครับผม
นะครับฝากพี่ฝากน้องมาสำหรับทางผลิตภัณฑ์มอสแคร์นะครับรบกวนพี่พ่อพี่แม่ครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณงานนะครับเรียนเชิญออกด้านนอกก่อนนะครับไปซื้อบัตรก่อนนะครับซื้อบัตรไปแล้วที่พ่อแม่จะเข้าสู่สถานรับเพิ่ม
แต่งหน้าไว้เลย คุณเนี่ยหน้าเราจังสิบ่ได้เกะกะเพิ่น
ค่ำคืนนี้เราจะเริ่ม สตาร์ทความสุขที่เวลา2 ทุ่มโดยประมาณนะครับพี่น้องที่เดินทางมาหอดแล้ว กับเป่าเสียเข้าสู่สถานรับเพิ่มกันได้เลยนะครับเราจะเริ่มสตาร์ทความสุข ความสุขที่
เมื่อคืนมวลจ่าล่มดีครับอยู่สุวรรณภูมิแม่ขอบพระคุณหลายๆมาให้กำลังใจกัน 2,000 กว่าคนไอ้1,600 1,700 คนนะครับเมื่อคืนนี่
พ่อเนาะ
ถือว่าใส่ได้
ฝากทางยาบองน้ำเซียงเพริวไว้ด้วยแล้วกันครับอยากให้การบัตรได้บัตรจะบริการบริการดีที่สุดนะครับค่ำคืนวันนี้เพียงท่านซื้อผลิตภัณฑ์ของเซียงเพริวนะครับซื้อ
โคศกนี่คือจังเราเว้าไปน้ำเราคิดไปน้ำเนาะ
หนึ่งชิ้น
เว้าบ่ขาดแม่บ่ชัดเจนเลย
ให้มา
ฝากทาง
ไหนที่หรือ
<laughs> ขอกราบขอบพระคุณทาง
นะครับซื้อปุ๊บรับปั๊บทันที
มันชิน มันหยามอันนี้เขาเอิ้นคนหยาม
เซียงเพริว
มันต้องฝึก
นี้
ต้องเปลี่ยนแล้วก็คือฝึกบ่อยๆแล้วมันก็จะชินไปในรูปแบบใหม่คือเขา กสิมาทางเดี๋ยวผมสิเอิ้นมาเคลียร์อยู่
ผลิตภัณฑ์ของเซียงเพริวนะครับ เซียงเพริวมีสองสูตรด้วยกันครับผมสูตรที่หนึ่งนะครับสีเหลืองหอมสมุนไพร
ที่ปักหมุดได้เลยขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องเด้อเฮาฮักแพงกันเด้อครับคนบ้านเฮากันบ่เชียร์กันบ่ย่องกันบ่สนับสนุนกันมันสิได้สิดีไปได้จังใดแม่นบ่นะครับเราอยู่ในบ้าน AB หรืออยู่ในทุกๆบ้านนะครับ อยู่ในทุกๆบ้านเนี่ยที่เป็นแฟนคลับแอนบอยหรือแฟนคลับลูกๆในวงเนี่ย ถึงเวลาที่เฮาซอยกันเฮาก็ต้องซอยถึงเวลาที่เฮาจะต้องเชียร์กันต้องย่องกันเฮาก็ต้องมา โอบอุ้มเอากันเด้ครับ คนอีสานบ้านเฮาคือกันนั่นล่ะพี่น้อง หมอลำนี่อยู่ได้ย้อนคนอีสานเฮาเชียร์กันนี่แหละครับ คันคนอีสานเฮาบ่ย่องเอากันนี่ มันก็คงสิบ่ได้ยืดยาวมาฮอดปานนี้เพราะว่าวงดนตรีเดี๋ยวนี้มันอยู่ยากเด้มันเงื่อนไขมันหลาย สังคมมันเติบโตขึ้นการจ้างงานอหย่างสิมันก็ มันเหมือนมันมีอะไรมาตีกรอบมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนที่มันเดี๋ยวเห็นบ่ครับเดี๋ยวนี้ คือโดยปกติแล้วหมอลำเนี่ยเขาแสดงขนาดเมืองหมอลำแท้ๆเมืองขอนแก่นก็ยังมีการร้องเรียน เพราะว่าบ้านเมืองมัน สังคมมันโตขึ้นนะครับ แต่ก็โตขึ้นขนาดไหนก็อย่าลืม ว่าทุกคนมีอาชีพของตนเองเขาต้องเผื่อแผ่ไปยังอาชีพคนอื่นนำ นะครับเข้าใจอยู่ว่าแบบบางเทื่อ มันอาจจะเป็นการรบกวนเนาะจากเคยอยู่สงบสุขมาอันเรามือนึงก็มีมา มีต้องทำงานเช้าตื่นทำงานเช้าแต่ว่าได้ยินเสียงหมอลำแล้วก็นอนบ่หลับก็ให้เฮาอดทนเพื่อเปิดทางเพื่อแผ่ให้กับอาชีพอื่นนะครับซึ่งอาชีพเฮาเนี่ยเพิ่นบอกว่า โดยเฉพาะท่านสมเด็จพระพันปีเนี่ยเพิ่นเคยผมเห็นในคลิปเพิ่นบอกว่าการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ ภาษา ศิลปะวัฒนธรรมนี่คือการบ่งบอกถึงชาติ บ่งบอกถึงความเป็นชาติไทยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะหมอลำแต่ก่อนเขาจัดอยู่ว่าเป็นอาชีพ การแสดงพื้นบ้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับโต ทั้งหลวงทั้งราชการเพิ่นให้เขาปรับโตเขาระบบภาษีเขาก็เฮ็ดนำเพิ่นครับ เฮ็ดนำเพิ่นล่ะ นะครับก็จ่ายภาษีก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ วงใหญ่ๆเพิ่นก็มีเปิดบริษัทเปิดอิหยังเพื่อที่สิรองรับสร้างความมั่นคงให้กับทีมงาน นะครับมั่นคงทั้งด้านพฤตินัยนิตินัย นะครับทั้งด้านกฎหมายพร้อม นะครับคือจังวงใจเกินร้อยเฮานี่แหละ นะครับเราก็ปรับตัวตามยุคตามสมัยตามสังคมเพื่อให้เฮาอยู่รอด ฉะนั้นพี่น้อง ขอเพลงดาวเคียงเดือนไอไหมไทยนะครับโอ้เดี๋ยวผมจัดให้ครับผมลองได้อยู่เพลงนี้ ขอบพระคุณแม่วันจากเชียงใหม่นะครับแล้วก็ขอบคุณบ้าน AB นะครับมีมาลัยมาประมาณ 60,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมให้ทีมงานทำแล้วครับขอบคุณพี่ๆแอดมินที่เป็นสื่อกลางนะครับในการจัดกิจกรรมนะฮะโดนเทือฮังซีรีมีเห็ดมาไล่เทือหนึ่ง นะครับ มื้อนี้ผมตื่นประมาณ 5 โมงแลงครับ ตื่นก็ฟ้าวอาบน้ำเดินทางมาผมพักอยู่ในเมืองยโสครับออกมา อ้าว เป็นเอาละบัด ก็เลยเป็น00บัดใดแถมวันพระ กำลังพาเมียพาลูกไปเบิ่งครับเจอกันครับโอ้ยเชิญครับพี่กฤษดาเรียนเชิญครับผมมาครับ มาสืบสานวัฒนธรรมหมอลำนำกันครับ บอยพาทีมงานมา300กว่าคนเลยครับเอาผลงานใหม่มาฝากพี่น้องกุดชุ่มครับ บ่ให้ผิดหวังบ่ให้ คุ้มค่าที่สุดกับเงินที่สิซื้อบัตรมาสนับสนุนกัน แต่งหน้าทาแล้ว จากประเทศญี่ปุ่นค่ะน้องบอยครับสวัสดีครับผม ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ช่วงนี้ได้ออกงานแล้วใช้ชีวิตเป็นปกติ มันก็เลย หน้าก็เริ่มเกลี้ยง <laughs> ว่างานนี้โอ้ยช่วงซ้อมเนี่ยหน้าดำคำเครียดทั้งเครียดนำการใส่ใจทั้ง เครียดนำการควบคุมการผลิตการซ้อมการเฮ็ดอุปกรณ์ตัดชุดตัดอิหยังต่างๆตากแดดอยู่สารคามเดี๋ยวนี้เริ่มใช้ชีวิตปกติแล้วครับนอนยามเว็น มื้อดีคืนดีคัน มันบ่หนหวยกับมากหนา มันก็ฟื้นฟูขึ้นมาแป๊บเดียว <coughs> ว่าเราต้องสูนเรื่องนี้โอ้สูนเรื่อง ผมก็เข้าไปเบิ่งไปจับผิดลูกน้องเด้ว่าผู้ใดบ่แชร์ว่าปาโถเฮาอุตส่าห์บ่พาหมู่เจ้าหยุดนี่งานที่จริงงานเดือนนี้มันถูกเลื่อนออกไปเด้ แต่นี่ก็อยากให้หมู่เจ้าได้ทำงานเนี่ยข่อยก็พาหมู่เจ้าไปทั้งที่หมู่เจ้าบ่ได้เสี่ยงเพราะว่าหมู่เจ้าได้ ทำงานปุ๊บได้รับค่าตัวอยู่แล้วทุกงานที่หมู่เจ้าแต่งหน้านี่ แต่งหน้าขึ้นเวทีเนี่ยข่อยขาดทุนบ่ขาดทุนเนี่ยข่อยรองรับเอาผู้เดียว แต่หมู่เจ้า บ่ได้เสี่ยง หมู่เจ้ามีแต่มีเจ้าได้อยู่แล้ว ข่อยขอแค่แบบน้ำใจซอยแชร์แน่บ่ต้องมาเว้าดอกว่า แชร์ไปก็บ่มีคนมากดไลค์คนติดตามหน่อยแชร์ไปก็บ่มีประโยชน์บ่มีพลังพอดอก